อันนี้คือต้นกีวีนะคะ ต้นกีวีดอกเต็มต้นเลย มาถ่ายตอนที่ว่าเขากำลัง เอ่อ กลีบดอกเขากำลังเฉาแล้วจ้ะ แต่ก็ยัง ยังมีบานไล่ไล่เลี่ยกัน ออกมา ข้างในนี่ก็จะได้ยินแต่เสียง เสียงเอ่อผึ้งเสียง ตัวอะไรล่ะ ตัวต่อหรือเปล่า ไม่รู้ เนี่ยจ้ะ ภาษาที่นี่เขาก็เรียกฮอนนูส เป็นเสียงเพลงนะจี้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 เนี่ย นี่จ้ะ เยอะแยะไปหมดเลย หอมนะคะเนี่ย อยู่ใต้นี้ยุ่งมากเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทั้งยุ่งทั้งเหนื่อยทั้งเครียดเนาะ
ตรงต้นเนี่ยหอม
ไหนจะเก็บบ้านกวาดบ้าน ดูอันไหน เอ่อ พอเก็บได้ก็เก็บจ้ะกำลังเตรียมตัวจะจะกลับเมืองไทยเนาะแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้วีซ่าหรือเปล่า วิ่งทำเอกสาร จนหัวฟูแล้วค่ะ สมองเบลอ ไปตอบคอมเมนต์ช้า ไปส่งกำลังใจช้า ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะค่อยๆตามทยอย ส่งกำลังใจให้หมดทุกคนจ้า มาจ้ะ ก็มาชมดอกไม้ก่อนที่ <laughs> จะจับแยกเขานะคะ จะส่งไปให้ลูกชาย เราจะให้ลูกชายมาเอา แล้วก็บางส่วนก็เอาไว้ให้ คนใหม่ที่เข้ามาอยู่เนาะเขาจะได้เก็บกิน อันนี้คือดอกไม้ดอกดาวเรืองสวยๆจ้ะ กับดอกผีเสื้อหรือเปล่า ไม่รู้จักชื่อ รู้อย่างเดียวว่าสวย <laughs> โอ้ยภาพเนาะเบลอจังเลย มาจ้ะวันนี้ก็ พระเอกของเราก็คือต้นมะเขือเทศเนาะจ้ะอยากจะมาให้ชม มาชมก่อนที่จะย้ายออก สอนหลายจ้ะ ปลูกเองก็สอนเองเนาะโอ้ยคนปลูกผัก ถ้าคนชอบทำสวนก็จะรู้มีความสุขแค่ไหนในการปลูกผัก <laughs> ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกทุกอย่างจ้ะ นี่จ้ะ โอ้เนาะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศมะเขือเทศที่ผสมเองเนาะ ใบเขาก็จะลักษณะนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนเขาจะกลายพันธุ์หรือเปล่าเราค่อยมาลุ้นกันนะคะธรรมดาเขาจะสีม่วงสวยมากจ้ะ อ่ะแต่ก็ ถึงจะกลายพันธุ์รสชาติ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม และอันนี้ก็ อีกสายพันธุ์หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นสีเหลืองนะจ๊ะ แต่ลูกเขาจะคล้ายๆโคมไฟค่ะก็เลย มาใส่ชื่อเองแล้วกันอ่ะ มะเขือเทศ พันธุ์ลูกเล็กโคมไฟจ้ะ เขาจะคล้ายๆโคมไฟ ดกมากจ้ะ ดกสุดๆนั่น เนี่ยอันนี้ไม่รู้น่าจะสามสิบลูกน่าจะได้ อะไรจะดกขนาดนั้น ภาพก็เบลอเหลือเกิน ไม่ค่อยเป็นใจ นี่จ้ะสอนน้ำบอ สอนน้ำบอจ้ะมะเขือเทศ นี่ ปลูกกินเองนึกอยากจะ ตำแตงตำมะละกอตำอะไรก็ได้เนาะ <laughs> มาเด็ดสดๆไม่ต้องรีบร้อนเด็ดค่อยๆ เด็ดค่อยๆทยอยไป ดกมากๆจ้ะ กระถางนี้จะยกให้ลูกชายจ้ะ นี่ถ้าเขาไม่เอาแล้วนะเสียดายมากๆเลย โอ้ย พยายามจะรวบรวมสติพูดค่ะช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆนี่ ธรรมดาเขาอยู่กระถางนี้จ้ะ แต่ว่ากระถางใหญ่เกินไปลูกก็จะไม่เอาก็เลย งัดจากกระถางนี้เอามาใส่กระถางนี้เล็กหน่อย จะได้ยก โยกย้ายได้ง่ายเนาะจ้ะแค่สองต้นนะคะเนี่ย สองหรือสามต้นก็ไม่รู้ ก็เลยว่าเห็นผลแบบ เขาจะดก เพราะว่าเขาอยู่ข้างนอก ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เมียมนยังไม่ใช้สารเคมีจ้ะ จะใช้ปุ๋ยสดนี่แหละปุ๋ยใบมงใบมงใบไม้นี่แหละเปลือกไข่ น้ำซาวข้าว หยิบอะไรได้ก็เทเทเทเข้าไป <laughs> นี่ค่ะผลผลิตออกมาก็คือแบบนี้นะคะแบบนี้เลยเนาะโอ้ยฟังไปก็อาจจะ เอ่อไม่ค่อยเข้าใจนะคะทั้งสำเนียงภาษา คือเหนื่อยมากจ้ะช่วงนี้เหนื่อย พูดพูดจาก็เบลอๆแล้วจ้ะ นี่ ดกไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดบ่ นี่ นู่นจ้ะ ที่จะค่อยๆเลื่อนให้ดูเนาะ นู่นจ้ะ นู่น ก็ยังจับ จับดอกออกใบ เรื่อยๆจ้ะนู่น นู่นไปถึงปลายเลยจ้ะ สุดยอด สวยงามอะ รถไฟก็วิ่ง วิ่งแข่งคน วิ่งแซงกับคนพูดนะคะ โอ้ยคลิปนี้อาจจะฟังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจภาษาวิมลนะคะ <laughs> ดูทงเทงก็สวยๆจ้ะ นี่ สวยหมดทุกอย่าง สวยหมดทุกอย่างเลยจ้ะ สวยจริงๆ ต้นพงต้นพริก กระถางเดียวกันอะไม่รู้อะไรต่อไม่อะไร ช่วงนี้เขากำลังแบบยืดตัวจ้ะสวยมาก สวยสวยจนเกินคำบรรยาย <laughs> สวยจนเกินคำบรรยาย นี่จ้ะแมงลัก โอ้ยทำไมเบลอจังเนาะ นี่จ้ะ หรือว่าเราจะ ขยับเข้าเร็วเกินไป นี่ แมงลักกำลังแตกเลยจ้ะ แตกแตกแตกแมงลัก กำลังแตก สวยมาก อันนี้ไม่รู้เป็นถั่วอะไร คือทุกอย่างช่วงเนี้ยไม่ว่าอะไรต่อมีอะไรผักอะไรเขาก็ จะสวยมากจ้ะ อือฮึ มะเขือเทศนะคะถ้าอยากถ้าอยากให้เขาออกลูกดก เนี่ยเห็นไหมคะ อ่ะ ก็ Weemon Bansuon ก็ไม่เก่งค่ะแต่แต่ประสบการณ์เนาะ ฟังพ่อปู่บ้าง เข้าไปดูคนสวนบ้างเนาะก็เลยเอามาปรับปรุง ใช้ในเอ่อพืชผักของตัวเองโอ้ยรถกระได นี่จ้ะ แป๊บนะคะ ถ้าเขามีใบ ขึ้นมานะคะหรือกิ่ง เอามีด เอามีดหรือดึงออกให้หมดนะคะแต่ก็พยายามที่ว่าไม่ให้ต้นเขาฉีกเนาะเนี่ยดึงออกให้หมดจ้ะ เขาจะได้เอาน้ำเลี้ยงเนี่ย เนี่ยน้ำเลี้ยงเขาจะได้ดึงดึงไปเลี้ยง ช่อเลี้ยงดอกเขาค่ะ เนี่ย โอเค เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ ถ่ายไปก็แบบเร่งๆนี่จ้ะ ถ้าใบใหญ่ๆนะคะเราไม่ต้องปล่อยให้เขา เราไม่ต้องปล่อยใบ ให้เขาอยู่เต็มๆนะคะตัดออกเอาไว้แค่สอง สองก้านข้างล่างนี่ก็พอจ้ะ เนี่ยจ้ะ เนี่ย นี่จะเห็นไหมคะ เนี่ย ก้านเขาก้านใบเนาะ เนี่ยแล้วก็ตัดออกแล้วไว้แค่ ข้างล่างนี่ก็พอจ้ะเนี่ย พยายามเอาใบเอาไว้ให้น้อยที่สุด เขาจะได้ออกดอก ออกดอกแล้วก็ดึงน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงดอก ผลออกมาจะได้สวยดกด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นี่นะคะ นี่ นี่จ้ะ ดกมาก นี่ เป็นพุ่มเป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> เป็นพุ่มเป็นพวงจ้ะ เนี่ย กิ่งก้านแบบนี้นะคะเราจะเอาแค่ก้านก้านใหญ่ก้านเดียวเอาไว้นะคะแบบนี้ดึงออกให้หมด ดึงออกให้หมดนะคะ เห็นไหมคะวิมลก็จะตัดแบบนี้ น้ำเลี้ยงเขาจะได้ไป เลี้ยงผลได้เต็มที่ค่ะจะให้ผลสวย เนี่ย ก็จะสังเกตดูว่าข้างล่างจะไม่ค่อยมีใบนะคะเพราะว่าวิมลจะตัด นี่ ตัดออก อุ้ย ปลูกเองก็ออนซอนเองจ้ะดูทำไมอู้เยอะเยอะมากๆเลย นี่จ้ะ สวย สวยงาม สวยงามสุดๆผลทั้งนั้นจะมีแต่ผล นี่ เขาก็จะ อันนี้ของเมื่อปีที่แล้วเนาะ เขาก็จะมีเหล็กแบบ ซื้อมาให้เราได้ เอามะเขือเทศพัน พันได้ไหมอ่ะ ก็จะค่อยๆ ค่อยๆพันให้เขาขึ้นไปจ้ะ เนี่ย เขาก็ออกเห็นไหมคะเนี่ยทุกช่อเลย เนี่ย ใบแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหม เอามาทางนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า เนี่ย ใบที่งอกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีแขนงก็ขึ้นเนี่ยเอาออกให้หมดค่ะ แล้วเราก็ เนี่ยใบเขาอย่างเงี้ยเราก็ตัดช่วงเนี้ยตัดออกไปเลยตัดตรงนี้ก็ได้ นี่จ้ะ เนี่ย นี่ค่ะพืชผักสวนครัวของ Weemon Bansuon นะคะ ปลูกแบบไม่ได้ใช้สาร เคมีเลยแม้แต่นิดเดียว สารเคมีมามากับลมมากับฟ้าเยอะแยะแล้วจ้ะเนาะ ดูค่ะขนาดดูไกลๆเนี่ย ดกไหมคะ อืม โอ้ยสุดยอด นี่ก็คือต้นองุ่นนะคะ องุ่นพันธุ์ใหญ่เพาะเองจากเม็ดจ้ะ กำลังสวยเลย แต่ก็เพาะใส่กล่องแบบนี้แหละจ้ะ เพราะว่าเวลา เราย้าย หรือว่าจะยกให้เพื่อน ก็จะได้ยกไปทั้งกระถางเนาะ ไม่ต้องขุด นี่จ้ะต้นกำลังสวยเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอ้ยดูดิ นี่องุ่นนะคะ ปลูกไว้หลายต้นจ้ะลงดินก็มีให้เพื่อนบ้างแล้ว แล้วก็มีจ้ะ นี่ นี่ต้น เห็นไหมคะ <laughs> ต้นสูงเลยจ้ะ สองสามเมตรน่าจะได้เนอะจ้ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นหัวแก่นตะวันนะคะ ต้น นี่จ้ะ แล้วก็ออกดอกก็สวยจ้ะ นี่ แก่นตะวัน มีประโยชน์ด้วย อันนี้ก็ดอกทานตะวันนะคะธรรมดาปลูกไว้หลายต้นเนาะ แต่ปลูกใส่กระถางกระดีนเท้าจ้ะ กำลังสวยเอาออกมาข้างนอกทากเจาะเสียเรียบเลย อันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดทากหรือเปล่าเพิ่งมาลงใหม่จ้ะ นี่ นี่ นี่ก็คือแก่นตะวัน ส่วนนี้ใบใหญ่ๆนี่ก็คือเอ่อผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ ไม่รู้ชุดที่สองเนี่ยเขาจะแท่ช่อลงขึ้นมาหรือเปล่า นี่จ้ะ แต่ใบอ่อนๆเราก็สามารถเก็บไปคั้นได้นะคะ แต่ช่วงนี้ยุ่งมากเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูกรีนเฮาส์ด้วยกันนะคะแป๊บหนึ่ง มะระจีนมะระจีนนะคะ งามแท้ๆ กำลังจับดอกจับผล กำลังงามงามทุกอย่างเลยจ้ะดู นี่ก็ กะเพรา รูโกล่ะ นี่ กะเพราก็งามจ้ะ กำลังแตกเนาะ นี่อีก อีกพุ่มหนึ่ง มะละกอก็มาสองปีที่แล้ว ไม่รู้เม็ดรอดมาได้ยังไง ดูค่ะ น่ารักเชียวสองต้น มาน่าน้องไก่ถ้าอยากได้มาเอาเด้อนี่ นี่ มีถั่วชะพลูด้วย นี่กำลังเลื้อยยอดเลย เฮ้ย เขากำลังงามจ้ะ เห็นแล้วก็สะออนแต่ก็อยากกลับเมืองไทยมากกว่า พืชผักพวกนี้ อยู่เมืองไทยปลูกได้ง่ายจ้ะ อากาศบ้านเรามันร้อนไม่เหมือนกันที่นี่ดูใบบัวบกก็งาม อันนี้ก็คือแครอทเนาะกำลังสวยเหมือนกัน แครอท โอ้ยดูสิคะ ดูชะพลู กำลังแทงยอดเลยจ้ะดู อันนี้ก็มะเขือเทศอีกต้นหนึ่งเนาะ เราปลูกกินเองเราก็ไม่ต้องรีบร้อนเนาะจ้ะ เนาะปลูกกินเอง ปลูกแบบปลอดสารไม่ได้ฉีดยา ใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยธรรมชาตินี่ เรื่องเคมีที่ว่าจะไม่ให้มีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ยากค่ะเพราะว่าล้มเลิมมันก็มันก็มีหมดนะเนาะเคมีเพียงแต่ว่าเวลาเราปลูกเราก็ เอาของที่ พืชผักธรรมชาติเอามาทำปุ๋ย พยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนี่จ้ะเขาก็กำลังสุก มะเขือเทศ งามจ้ะ กำลังสุก ใส่ตำแตง ตำมะละกอ มะเขือก็ จับดอกบ้างแล้วล่ะแต่ร่วงเพราะว่าอยู่ในกรีนเฮาส์เนาะจ้ะบางครั้งก็ร้อนซะเกินไปบางครั้งก็เย็นจนเกินไปทงเทงก็โอ้ย เยอะเหลือเกิน ส่วนอันนี้ก็คือมันหวานนะคะมันเอ่อ มันเทศเนาะไม่รู้เขาจับหัวหรือเปล่า นี่จ้ะ สลัดก็เก็บไปกินเยอะแล้วจ้ะนี่เขาแทงยอด สูง ไม่ค่อยสวยละ ดูทงเทงทงเทงโอ้ยจะไม่คุณ เริ่มสุกแล้วจ้ะได้กินบางลูกแล้วล่ะ ทงเทง นี่ ส่วนนี้ก็ บัวฝรั่ง บัวฝรั่งก็เหมือนเดิมจ้ะ ก็เชาใต้ไปหลายลูกแล้วจ้ะเพราะว่า อากาศเนาะ อุ้ยหอยทากอุ้ยเบื่อจริงๆเลยหอยทากจริงๆอากาศข้างใน ปรับตัวไม่ทัน อันนี้ก็ watercress นะคะ watercress ถ้าเขาอยู่ในคลองต้นเขาลำจะใหญ่จ้ะ แต่ถ้ามาปลูกอย่างนี้ก็ ยอดก็ยอดเล็กไม่เป็นไร รสชาติเหมือนเดิมจ้ะ คนบ้าสวนเนาะจ้ะ เล็กๆน้อยๆก็ขอให้ได้ชื่นชม ชื่นชมเอามาแบ่งปัน เอามาให้ชื่นชมด้วยกันจ้ะ นี่ นี่น่าจะเป็นโยนัสโกล ผักจ้ะ โอ้ย อยากกลับไทย อยากกลับเมืองไทยไปปลูกผักปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดหลายๆปีเลย นี่ก็สะระแหน่บ้านเราจ้ะอันนี้ก็มะระขี้นก เขาก็แตกยอดสวยจ้ะดูดิ พอเราเก็บใบปุ๊บเนี่ย ใบใหญ่ๆเราเก็บออกเขาจะแตก แตก ยอดเลยค่ะเนี่ยแตกยอดออกมาแบบนี้เลย คนชอบปลูกผักเนาะ ถ้าเห็นผักตัวเองเขียวชอุ่มแล้วโอ้ยบอกไม่ถูกชื่นใจมาก มีความสุข ชมพูจ้ะชมพูเห็นไหมเนาะ ชมพูก็กำลังแตกดีดีจ้ะ นี่ กำลังแตกเลยสวยด้วย สวยสวยงามอารามแท้ <laughs> สวยเหมือนคนปลูก <laughs> ดอกไม้สวยไหมคะ ไม่แน่ใจว่าดอกไม้ที่เขากินได้หรือเปล่า สวยมากเลยค่ะสีฟ้า ข้างในวิดีโอกับข้างนอกวิดีโอสีสีอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ แต่นี่คือสีฟ้าค่ะข้างนอกเนาะสีฟ้าเข้มสวยมากเลย สวย สวยสวย สวยจ้ะสวยสวย สวยงามอารามตา ตื่นขึ้นมาได้ดู ผักชมดอกไม้สดชื่นจ้ะ มีกำลังแรงใจ ที่จะสู้ต่อไป ชอบมาปลูกไว้หลายๆสีนะจ๊ะ นี่นี่ไม่รู้ ไม่รู้คนไทยเขาเรียกอะไรคะเนี่ยแต่กินได้จ้ะเก็บเอาไปลวกกินกับน้ำพริกแซ่บๆนี่ ลักษณะใบเขา ผักกาดหินบ่ <laughs> สนิมบ่ไม่รู้ อร่อยจ้ะ